Gview Advice ASRock King ไอ ที Network Totolink สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ โอ ฮอคโซน ดอท คอม นะฮะ เรื่อง Gaming Gear นะครับ ถ้าพูดถึงหลายๆคนน่าจะนึกถึงอย่างแรกก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะฮะ คีย์บอร์ดนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะครับสำหรับการเล่นเกม เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเกมประเภทไหนก็ต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับ เอฟ พี เอส ดับเบิลยู เอส เอ ดี หรือว่า MOBA ใช้ปุ่มเยอะกว่านั้นนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ Mechanical Keyboard ก็จะเป็นคีย์บอร์ดอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ให้ feeling การสัมผัสการกดอะไรต่างๆ ที่มันดีกว่า membrane หรือว่าปุ่มยางทั่วๆไปนะครับ แต่ว่า Mechanical Keyboard ส่วนใหญ่ราคาจะแพงมากๆนะฮะหรือว่าว่ากันว่าราคาสูงก็ตามคุณภาพของแต่ละยี่ห้อนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามากับคีย์บอร์ดจากทาง Gview ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาคุ้มค่าเป็น Mechanical Keyboard ที่มี feel Clicky นะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบ เอาเป็นว่าตัวนี้นะครับ ชื่อ Gview K เจ็ด นะครับ หรือว่า เค เจ็ด หลายๆคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าอันนั้นคือแพ็กเกจเก่านะครับ วันนี้เรามารีวิว เค เจ็ด ล็อตใหม่นะครับ มีฟีเจอร์เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาหน้ากล่องที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ และเราจะมารีวิวอย่างละเอียดนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ แพ็กเกจหน้ากล่องนะครับ อันนี้จะเป็นล็อตใหม่ เพราะฉะนั้นก็ดีไซน์กล่องใหม่หมดเลยนะครับ โลโก้ Gview ก็เป็นโลโก้ใหม่เช่นกันนะฮะ ถ้าอยากรู้โลโก้เก่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูเทปเก่าๆของเราเลยนะครับ ตอนนั้นสปอนเซอร์ของ Gview จะเป็นโลโก้เก่าอยู่นะครับ แต่ว่าเทปปัจจุบันจะเป็นโลโก้นี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ใหม่ มีหน้ากล่องเขียนว่า เค เจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะท้อนแสงสีเหมือนโครเมียมนะฮะ ตัวกล่องเป็นสีดำ มีรูปหน้าคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้นะฮะ ทางด้านหลังก็จะบอกฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ เอาเป็นว่ามีอะไรผมขอไม่อ่านตรงนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับ ของที่มาในกล่องนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างแรกก็คือตัวคีย์บอร์ด Keycap Puller สองอัน หรือว่าตัวดึง Keycap นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ซี ดี Bundle Driver ของเขานะฮะ ว่ามีพวกโปรแกรมเซตพวกมาโคมาโคอยู่ในนี้หมดนะฮะ ที่เหลือจริงๆแล้วปุ่ม ดับเบิลยู เอส เอ ดี นะครับ แล้วก็ลูกศรจะเป็นพวกนี้มาให้นะครับ แต่ว่าผมถอดออกนะ เพราะผมชอบสีดำมากกว่านะครับ อันนี้ปุ่มที่เขาให้มานะฮะ มีมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ดับเบิลยู เอส เอ ดี หรือว่าลูกศรนะฮะ อย่างที่เห็นเลย อันนี้จะเป็นวัสดุเป็นยางนะครับ เดี๋ยวเราเจาะลึกให้ดูอีกทีฮะ ปุ่มที่ให้มานะครับก็จะเป็นปุ่มยางนะครับ อันนี้สีเขียวสำหรับ เปลี่ยนปุ่มเดิมนะครับ ถ้าไม่ชอบอันนี้ก็จะเป็นยางเลยนะครับ ลองจับดูก็จะหนืดๆเหมือนยางนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ลื่นมือนะครับ จะเห็นว่ามี texture อยู่ด้วยนะฮะตรงนี้ ส่วนวัสดุของเขานะครับ ข้างในก็จะเป็นพลาสติกเช่นกันนะครับ ตรง stem ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มี สองชั้นนะครับ อย่างที่เห็นลองสังเกตดูนะครับ เราสามารถง้างอันข้างนอกออกมาได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น สองชั้นนะครับ เพราะว่าตรงโครงหลักจะเป็นพลาสติก ส่วนข้างนอกจะเป็นยางนะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นเลย ก็มีมาให้ครบทุกปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น W S A D หรือว่าลูกศรนะฮะ ตรงนี้อย่างที่เห็น สวิตช์ของเขานะครับ ตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ทุกปุ่มจะมีสวิตช์แยกกันนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ สวิตช์หน้าตาอย่างนี้ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่ว่าคนที่เล่นคีย์บอร์ดเก่าๆ อย่างคีย์บอร์ดโบราณรุ่นที่พวกพวก Dell เอ ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างนี้นะครับ สวิตช์เขาจะเป็น Alps นะครับ ตัวนี้จะเป็น Alps สีฟ้านะฮะ แต่จะเป็น Alps Clone จากทางค่าย Taihao นั่นเองนะครับ ชื่อโมเดล Taihao เอ พี ซี เป็นแบบ Clicky Switch โดยที่มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กรัมบวกลบ เท่าๆกับ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue นะฮะ feeling ก็ดูพิมพ์มันดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียหลักๆก็คือพวก Keycap ที่ไม่สามารถใส่กับ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ได้นะฮะ ต้องไปหา Keycap ของพวก Alps มาใส่นั่นเองครับ Keycap ของเขานะฮะ จะเป็น Keycap เอ บี เอส นะครับ อย่างที่เห็นเลย ซึ่ง stem แล้วจริงๆก็เป็นของเหมือน Alps นะฮะ เพราะว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวบวกเหมือนของ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ เอ บี เอส ส่วนใหญ่จะเป็น เอ บี เอส แบบเงาๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น เอ บี เอส แบบด้านนะฮะ อย่างที่เห็นเลย เพราะว่าเวลาเราพิมพ์งานหรือว่าอะไรอย่างนี้พวกเงาๆมันจะติดพวกขี้มงขี้มือง่ายหน่อย ตัวนี้จะ สัมผัสค่อนข้างหนึบๆมือดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ Keycap เอ่อ Keycap เอ บี เอส ระดับนี้ Gview K เจ็ด ล็อตใหม่นะครับ บริเวณนี้จะเปลี่ยนไปนะฮะ ตัวเก่าก็จะมีบอกอยู่ประมาณพวก Num Lock Caps Lock Scroll Lock นะฮะ แต่ว่านี้มีพวกปุ่มโปรไฟล์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะทำงงทำงานยังไง เดี๋ยวเราลองต่อคอมให้ดูดีกว่าครับ มาดูด้านล่างของคีย์บอร์ดบ้างนะครับ เริ่มกันที่อันนี้นะฮะ lifter หรือว่าขายกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบยาวหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถยึดเกาะได้ดีนะฮะ วัสดุจะเป็นพลาสติกกึ่งยางนะครับ ไม่แข็งไม่หนืดซะทีเดียว แต่ว่าผมเชื่อว่าวางไว้บนโต๊ะอะไรต่างๆนะครับ น่าจะอยู่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ ยังมีเจ้าตัวนี้นะครับ ติดกาวมาให้นะครับ เป็นแบบยางตรงนี้น่าจะยึดเกาะได้ดีครับผม ส่วนด้านล่าง จะมี ขารองตรงนี้นะครับ rubber feet เป็นแบบยางเหนียวๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะยึดเกาะได้ดีอยู่แล้วครับ เรื่องสายนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่สาย ยู เอส บี แบบถอดได้นะครับ แต่ว่ายังมีฟังก์ชันการเคลื่อนย้ายสายจะไปฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเคสของคุณอยู่ฝั่งไหน อันนี้ผมสมมุติว่าเคสอยู่ฝั่งซ้ายแล้วกัน ก็จะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้เห็นไหมครับ เราเอามันยัดเข้าไปนะฮะ ล็อกไว้ใต้เขี้ยวนะครับ แล้วก็ออกผ่านช่องนี้นะครับ มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่าตรงกลางนะครับ ตรงกลางเราไม่มีที่ล็อกแต่ว่าเราก็สามารถเอาออกมาได้เลยนะฮะตรงนี้ ตัวสายเองจะเป็นสายแบบสายถักนะครับ เพราะฉะนั้นก็พวกเรื่องรอยขีดข่วนอะไรต่างๆนะฮะ ถ้าเป็นสายยางเวลาเกี่ยวกับเจ้าเขี้ยวตัวนี้ ก็อาจจะทำให้มันมีรอยได้ แล้วก็รอยก็อาจจะทำให้เข้าไปในตัวสายเลยนะครับ ไม่สามารถลบออกอะไรได้นะฮะ แต่ว่าสายถักแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเอาคัตตงคัตเตอร์กรีดอะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็ยังจะใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่เข้าไปถึงตัวสายไฟทางด้านในอย่างแน่นอนครับ เรื่องไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะฮะ แต่สำหรับผมนะครับ ผมว่ามันสว่างเกินไปนิดนึงนะฮะ ไฟ Num Lock นะครับ นี่ถ้ามองกันตรงๆนี่ตาแทบแตกนะฮะ Caps Lock Scroll Lock นะครับ สว่างเต็มที่หมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบให้มันสว่างขนาดนี้ก็หาอะไรมาปิดเอานะครับ ผมถือว่าเป็นไฟคีย์บอร์ดที่สว่างมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโปรไฟล์หนึ่งนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโปรไฟล์สอง โปรไฟล์สามนะฮะ ก็จะมีไฟย้ายจากโปรไฟล์หนึ่ง โปรไฟล์สอง โปรไฟล์สาม ตรงนี้ครับผม อย่างที่เห็นตรงนี้เลย ซึ่งเราสามารถตั้งค่าพวกโปรไฟล์ต่างๆ ได้ในโปรแกรมที่เขาให้มาครับ ฟีเจอร์หนึ่งอีกอย่างนะครับของคีย์บอร์ด gaming นะฮะก็คือพวก anti ghosting นะฮะ anti ghosting คืออะไรนะครับ คือเวลาเรากดหลายๆปุ่มพร้อมกันนะฮะ มันจะต้อง register หรือว่าขึ้นตามปุ่มที่เรากดนะฮะ ซึ่งตัวนี้จะมีฟังก์ชันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เราใช้ basic เลยนะฮะ ก็คือ Microsoft Anti Ghost เอ่อ Ghosting Explain นะครับ หรือว่าการทดสอบว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มี ghost หรือเปล่า ผมกดนะครับ A S D F J K L semicolon แล้วก็กดเพิ่มเติม G ยังได้อยู่นะครับ H ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ดูซิว่ามีกี่ปุ่มนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ คือเราสามารถ anti ghosting ได้นะฮะ ตามนี้นะฮะ กดได้พร้อมกันสูงสุด สิบ ปุ่มนะครับ แต่ว่าพูดกันตรงๆนะครับ มันก็ไม่ constant หรือว่ามันไม่เอ่อไม่ได้เท่ากันทุกทีนะครับ อันนี้ผมลองกดลงไปที่คีย์บอร์ดแบบด้วยฝ่ามือทั้งสองข้างนะฮะ ก็จะขึ้นอย่างเท่าที่เห็นนะครับ บางทีก็ขึ้นแค่ A บ้าง หรือว่าขึ้นแค่ไม่กี่ปุ่มนะครับ อันนี้ก็ลองดูกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราเล่นเกม เราก็คงจะกดแบบทีละปุ่มนะครับ เล่นเกม W S A D อะไรอย่างนี้นะฮะ ลองดูกันอย่างที่เห็นในจอ สมมุติเราเล่น จี ที เอ ตอนนี้เรามโนกันอยู่นะครับ W เดินหน้าขับรถ เลี้ยว D กดแตรคือ E อ่า ก็ยังติดอยู่นะฮะ ก็ถือว่าถ้าหลักๆไม่เกิน ห้า ปุ่มหรือ หก ปุ่ม เจ็ด ปุ่ม แปด ปุ่ม อะไรอย่างนี้ก็น่าจะใช้งานได้กันทั่วๆไปอยู่นะครับผม มาดูถึง feeling การพิมพ์บ้างนะครับ ตัวนี้สวิตช์จะเป็นแบบเอ่อ Alps Clone หรือว่าของ Tai-Hao จากทางประเทศไต้หวันนะครับ ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ feeling การพิมพ์ผมจะบอกว่า ตัวนี้ถือว่ามันพอสมควรนะครับ หลายๆคนที่ซื้อ Mechanical Keyboard จะคำนึงถึงเรื่องเสียง แล้วก็ feel สัมผัสของตัวคีย์บอร์ดว่ามันจะตอบสนองเป็น tactile หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นทั้ง tactile และ clicky นะครับ เดี๋ยวจะลองกดให้ฟังนะฮะ อันนี้ผมกดปุ่มเดียวนะครับ เมื่อมันมี activation หรือว่าจุดที่มันรับรู้ว่าเรากดนะฮะ จะเหมือน Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue นะครับ ก็คือจะมีเสียงคลิก เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์แบบยาวๆให้ฟังนะครับ เอ่อ มาลองกดเสียง Shift ดูนะครับ Shift Backspace นะครับ Enter Space bar ครับ เรื่องเสียงนะครับ เสียงตัวนี้จะฟังแล้วดูแหลมกว่าของ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue อยู่พอสมควรนะครับ ส่วน feeling การกดนะฮะ ถึงแม้จะเป็น ห้าสิบห้า กรัม ใกล้เคียงกับ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเบากว่านิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการออกแบบของ Spring และตัว Stem ของ Switch นะครับ ที่มันแตกต่างกับของทาง Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue นะ แต่ผมถือว่าตัวนี้เป็น Switch ที่พิมพ์มันพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเอ่อเป็น Alps Clone นะครับ เพราะฉะนั้นก็ออกแบบมาตามแบบฉบับของ Alps สีน้ำเงินเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจากทาง Tai-Hao นั่นเองครับ Layout ตัวนี้จะไม่ใช่ทั้งแบบเอ่อ ไอ เอส โอ หรือว่า เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยตัว control จะยาวกว่าปุ่มอื่นนะครับ ถ้าเป็นแบบ เอ เอ็น เอส ไอ ทุกปุ่มก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ Backspace จะเป็นแบบยาว แต่ว่าตัวนี้ Backspace จะเป็นแบบสั้นนะครับ เท่ากับปุ่มอื่นๆ และ Enter จะเป็นแบบปุ่มใหญ่ตาม ยู เค Layout นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดหรือว่าแล้วแต่คนชอบนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมเรื่อง feeling อะไรต่างๆนะฮะ ผมถือว่าเป็นปุ่มที่พิมพ์มันพอสมควรครับ โปรแกรม bundle ที่เขาให้มานะครับ เป็นโปรแกรมควบคุมคีย์บอร์ดเลยนะครับ Gview K เจ็ด ตรงนี้อย่างที่เขียนนะฮะ หน้าตา interface โปรแกรมก็ดูใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้นะฮะ สามารถตั้งปุ่มฟังก์ชันแล้วก็อะไรมาโครได้ทุกคีย์นะครับ ยกเว้นปุ่ม เอฟ เอ็น หรือว่าปุ่มฟังก์ชันเท่านั้นนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้ผมตั้ง เอฟ ห้า เอฟ หก เอฟ เจ็ด ไว้แล้วนะครับ เอฟ ห้า ผมจะเอาเป็น Media Hotkey Play Pause ละกัน สมมุติว่าคุณฟังเพลงกันอยู่นะครับ คุณก็กด เอฟ เอ็น เอฟ ห้า นะครับ ก็เป็น Play เป็น Pause นะฮะ เอฟ หก จะเลือกอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าผมจะเล่นปุ่ม U ก็ได้ ปุ่ม U นะฮะ ผมเอาไปทำอะไร additional command นะครับ command เพิ่มเติมเราสามารถกดสลับ Windows กดปิด Windows เปิด Explorer Run หรือว่า Back to Desktop ได้นะครับ อันนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้ทุกปุ่มเลยนะครับ หรือว่าเรียกว่า programmable key นะครับ สามารถแยกได้หมดเลยว่าคุณอยากจะให้ปุ่มเนี้ยมันไปทำอะไร อย่างเช่นเวลาเล่นเกมนะครับ เราอยากจะให้ปุ่มที่มันเราถนัดมาอยู่ใกล้กับเรามากขึ้นนะครับ เราก็ เลือกโปรไฟล์หนึ่งไว้เสร็จแล้วเราก็เลือกปุ่มนั้นนะครับ ถ้าเราจะใช้งานปกติเราก็สลับไปอีกโปรไฟล์หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายมากตรงนี้ Media Player Option ก็สามารถควบคุมได้เช่นกันนะครับ ทั้งโปรแกรม Windows Media Player iTunes Real Player และ Winamp นะฮะตรงนี้ นอกจากนั้นเอ่ออื่นๆ อย่างเช่น Link Application ก็ยังมีมาให้นะครับ เดี๋ยวขอกลับโปรไฟล์โปรไฟล์หนึ่งก่อน ตรงนี้นะครับ ลองดูตรงบริเวณนี้เลยนะฮะ เราสามารถปรับแต่งได้หมดนะครับ ว่าจะเอาแอปพลิเคชันที่มันใช้กับไอ้เจ้า คีย์บอร์ดตัวนี้ในโปรไฟล์นี้นะฮะ ถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันนี้นะครับ เราจะใช้การตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติคุณเอาไฟล์ตัวเกมที่คุณรันอยู่นะครับ เป็น exe ตรงนี้นะฮะ เราจะพอดีเครื่องนี้ผมไม่ได้ลงเกมไว้นะครับ สมมุติว่ามันจะมีไฟล์ โดต้า ทู ดอท อี เอ็กซ์ อี แล้วกันนะครับ ก็กดไว้ว่าถ้าเราเข้า โดต้า ทู ดอท อี เอ็กซ์ อี นะฮะ ก็จะใช้โปรไฟล์นี้โดยอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเล่นกงเล่นเกมอะไรก็จะทำให้มันง่ายดายขึ้นนั่นเองครับ คีย์บอร์ดจากทาง Gview เค เจ็ด ตัวนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่พิมพ์มันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Feeling ก็อาจจะไม่เหมือนพวกเอ่อที่มันเป็น stem สี่เหลี่ยมเหมือน Cherry เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่าพวก Kailh ซะทีเดียวนะฮะ อันนี้จะเป็น Tai-Hao Switch นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Alps Clone นะครับ Feeling ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เป็น Clicky เหมือนกัน แต่ว่าน้ำหนักการกดแล้วก็ Feeling การกดลงไปของปุ่มนะครับ มันจะดูนุ่มกว่าของ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้ส่วนเรื่องเสียงอะไรต่างๆ ก็ยังมีมาครบตามสไตล์ของ Clicky Keyboard นะฮะ ตัวนี้ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกการตั้งมาโคร หรือว่าโปรแกรมที่เขาสามารถปรับแต่งได้ทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นปุ่มฟังก์ชัน ก็ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่น่าสนใจนะครับ เวลาเราเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างนี้ สมมุติเราอยากจะให้ปุ่มนี้มันย้ายมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ เราก็สามารถปรับได้ทั้งนั้นนะฮะราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Mechanical Keyboard ที่ค่อนข้างถูกนะครับ Rubber Dome บางตัวยังแพงกว่านี้เลยนะฮะ แต่ว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ได้ Mechanical ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางบริษัทหัวเหรียญคอมพิวเตอร์หรือว่าทาง Gview ด้วยนะครับ ที่ได้ส่งคีย์บอร์ด Gview เค เจ็ด ตัวนี้มาให้อิงได้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ใน episode หน้าที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ